สวัสดีครับผม วันนี้ เราจะมาขัดพิมพ์กันนะครับ พิมพ์ชุดนี้นะครับผม แช่น้ำมะขามเปียกไปแล้วนะฮะ1 วันกับอีก1 คืนนะครับผม ชุดก่อนๆที่เราขัดนะฮะ เราแช่แค่ประมาณ ชั่วโมงหรือ ชั่วโมงครึ่งนะฮะ หลังจากที่เราหยอดขนมเสร็จนะครับ ส่วนอันนี้ แช่ไว้ตั้งแต่เมื่อวานนะฮะ1 คืนแล้ววันนี้ก็ มาขัดช่วงประมาณ6 โมงนะครับ ก็จะใช้เวลาแช่น้ำมะขามเปียกประมาณ1 คืนกับอีก1 วันนะฮะ ส่วนพิมพ์ใหญ่พิมพ์นี้ <laughs> ขัดเสร็จเรียบร้อยครับ นึกได้ว่าลองทำคลิปให้เพื่อนๆดูนะฮะว่า แช่น้ำมะขามเปียก1 คืนก็1 วันนะฮะ ว่ามันจะออกดีฝ่าหรือเปล่านะครับ ก็เลย หยิบโทรศัพท์นะฮะมาถ่าย <laughs> นี่ฮะ พิมพ์เล็ก แต่เราจะขัดพิมพ์นี้ให้ดูนะฮะ ดูนะครับว่าพิมพ์ ก่อนขัดนะฮะ กับหลังขัดจะแตกต่างกันมากแค่ไหนนะครับผม ดูเลยนะครับ เทน้ำมะขามเปียกออกก็เราก็ หยอด น้ำยาล้างจานนะให้ลงทุกแหลทุกร่องนะฮะ <laughs> ทุกร่องเลยนะฮะ ส่วนน้ำมะขามเปียกนะครับที่ใช้ที่แช่เนี่ย เราใช้มานานแล้วนะฮะ <laughs> ใช้มานานหลายวัน น่าจะเกือบเดือนแล้วนะฮะ แต่ก็ยังกัดดีอยู่นะครับผม นี่ครับขัดไปเรื่อยๆฮะ <laughs> ปั่นไปเรื่อยๆ เอาเท่าที่เรา คิดว่ามันสะอาดพอแล้วนะฮะแล้วค่อยย้าย หลุมใหม่นะครับ เพื่อจะสังเกตเห็นนะฮะว่า เริ่มใสแล้วนะฮะ นี่ ลองที่ว่า ปั่นเสร็จแล้วนะฮะ ใสกิ้งขึ้นมาแล้วนะครับผม น้ำมะขามเปียกนี่สุดยอดนะฮะ แต่ต้อง เทใส่ตอนที่ว่าพิมพ์ร้อนๆนะฮะ ผมจะ ปิดเตาไว้นะครับผมเวลาหยอดเสร็จ ก่อนจะเอาพิมพ์ออกมา เทน้ำมะขามเปียกใส่นะฮะ อบ พิมพ์ไว้พักหนึ่งแต่ว่าปิดไฟเตานะฮะ ไม่ต้องเปิดไฟเตาทิ้งไว้ ปล่อยไว้สักพักหนึ่งฮะ 4-5 นาที แล้วค่อยเอาออกมานะจากเตา แล้วก็ไปเท น้ำมะขามเปียกใส่นะฮะ ส่วนชุดนี้จะเป็นน้ำมะขามเปียกเก่าแล้วแต่ก็ยังใช้ได้อยู่นะฮะ ถ้าเป็นของใหม่นี่ เงาวิ่งยิ่งกว่านี้อีกนะฮะ น้ำมะขามเปียกแล้วก็ซื้อมะขามเปียกมาสักปั้นหนึ่งนะฮะ แล้วก็เอาแช่น้ำไว้ จะเป็นน้ำอุ่นหรือว่าจะเป็นน้ำธรรมดาก็ได้นะฮะ เขย่าเขย่า หรือถ้ามีเวลากว่านั้นก็บีบีบีฮะ ให้มันค่อย ค่อยๆ ละลายนะฮะบีจะได้ละลายไปเร็วนะฮะ นี่ครับพอเราขัดเสร็จแล้วก็ ใช้ฟองน้ำ ขัดถูด้านล่าง ก็ถูขอบบนนะฮะ นี่ถูให้ ขัดบนขัดล่างนะฮะ <laughs> เพื่อให้เงางามสวยงามนะฮะ เดี๋ยวมาดูครับว่า เงางามจริงไหมนะฮะดูฮะ นี่ ล้างไปเรื่อยๆฮะล้างให้ คราบน้ำยาล้างจานออกให้หมดดูฮะ เงาวิ่งเลยนะฮะนี่ จะดีฝ่า เราแช่ว่าแช่แค่4ประมาณชั่วโมงหรือชั่วโมงครึ่งนะครับผม เพราะว่า ชุดเนี้ยที่หยอดเสร็จอะ เราพักไง เราไม่ได้หยอดต่อ ของอีกวันนึงฮะ เราสามารถทิ้งค้างคืนได้ ส่วนทุกครั้งที่ว่า ขัดนะฮะ เช้าเราต้องหยอด เราก็เลยทิ้งไว้ไม่ได้นะครับผม นี่มาดูอีกพิมพ์นะฮะพิมพ์เล็ก เหมือนกันนะครับผม ดูมุมขวาล่างนะฮะ ดำกว่าเขาเลย เกิดจากการไหม้ของลูกเกดนะครับผม นี่ ขัดหลุมแรกเลย ห <laughs> ลุมที่ดำที่สุดนะฮะ นี่คือการแช่ลูกเกดเอ้ยใช่ไม่ใช่แช่ลูกเกดแช่น้ำมะขามเปียกใส่พิมพ์นะฮะ1 วันกับอีก1 คืนนะครับผม เรามาดูความแตกต่างนะฮะ ส่วนน้ำมะขามเปียกก็จะเป็นน้ำมะขามเปียกที่ใช้มาหลายรอบแล้วนะฮะ จนเขาเรียกอะไรเหลวแล้ว <laughs> ผสมน้ำแล้วผสมน้ำอีก แต่ก็ยังใช้ได้อยู่นะครับผม ขัดไปเรื่อยๆครับ ปั่นให้ ก็เรียกอะไรฝอยขัดหม้อถูครบ ถูก็เรียกอะไรถูให้ทั่ว <laughs> ลองพิมพ์นะฮะ ซึ่งจะมีก็เรียกอะไรนะ คราบเขม่าดำๆที่ว่าติด แน่นแล้วนะ มันไม่ออกฮะ จะออกเฉพาะว่าคราบที่ว่า เราหยอดของแต่ละวันนะฮะ มันก็ดีอย่างหนึ่ง มันจะได้ไม่สะสมนะฮะขัดทุกวันนะฮะ ยกเว้นวันไหนที่ว่า วันนี้หยอดพรุ่งนี้เช้าไม่ได้หยอดเนี่ย ผมก็ จะทิ้งไว้ สักหนึ่งคืนนะฮะแล้วมาขัดช่วงเย็นๆนะฮะอย่างเช่นอันนี้เลยนะครับผม <laughs> ขัดไปเรื่อยฮะขัดทุกร่อง ถ้าเราอยากให้ มันเงางามมากกว่านี้ก็ลองก็ขัดซ้ำเพิ่มอีกรอบก็ได้นะฮะ วนอีกรอบหนึ่งนะครับผม ขัดไปเรื่อยๆครับ เอาจนเสร็จนะฮะ <laughs> นี่ก็แนะนำวิธีนะฮะการขัด ส่วน สว่านแล้วก็ การที่ว่าใช้ฝอยขัดหม้อมามัดกับท่อนเหล็กนะฮะ ผมคิดเองนะฮะ <laughs> ดัดแปลงเอา หัวสว่านใช้จนพังแล้วนะครับ ตอนแรกใช้ก็เรียกนะใช้ เหล็กสั้นไงพอเหล็กสั้น น้ำมันก็สะบัดเข้ามาในหัวสว่าน ทีนี้สนิมเขอะ ถอดไม่ออกผมก็ต้องตัดออกนะฮะ แล้วว่ามาดัดแปลงเอา นี่ฮะเสร็จแล้วก็ต้องใช้ ฟองน้ำขัดอีกรอบหนึ่ง ขัดส่วนที่ว่าไม่โดน ฝอยขัดหม้อถูเนาะ <laughs> ล้างให้สะอาดนะเอาไอ้ฟองออกให้หมด เดี๋ยวมาดูนะฮะ นี่เริ่มเห็นแล้วนะความเงางาม น้ำกระเด็นใส่ตัวเลยนะฮะ <laughs> เห็นไหมฮะเงาวิ่งเลย นี่นะครับ น้ำมะขามเปียก ช่วยได้ <laughs> เมื่อก่อนลองหมดแล้วฮะ M150 ซันไล ทำให้พิมพ์ร้อนๆแล้วเอาซันไลต์ใส่ ถามว่าได้ไหมมันก็ได้แต่มันสู้น้ำมะขามเปียกไม่ได้นะฮะ นี่ พิมพ์ต้องร้อนจัดไอ้ร้อนเลยนะฮะแล้วก็เทน้ำให้ น้ำมะขามเปียกใส่นี่ฟันขโมงโฉงเฉงนะฮะ แบบนั้นนะฮะจะเริ่มกัดดี นะฮะชี้ให้ดูนะฮะ เป็นคราบฝังลึก <laughs> ต้องใช้ การขัด โดยใช้ เขาเรียกอะไรหินสีชมพูนะฮะ หินขัด แต่ผมก็จะไม่ขัดแล้วฮะพิมพ์ชุดนี้ ตอนนี้มันเริ่มกว้างเกินไปแล้วฮะ <laughs> จากที่ซื้อมาแรกๆก็โอเคนะครับ พิมพ์ออกมาสวยนะฮะ เพื่อนๆท่านใดสนใจก็สามารถทำตามได้นะครับผมหรือมีวิธีที่ ดีฝ่าผมก็แนะนำกันมาได้นะครับ คอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับผม ก่อนจะจากกันไปคลิปนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับผมกดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับผมเห็นไหมฮะ จะมีคราบดำๆนะครับผม เพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะฮะ แนะนำคอมเมนต์มีอะไรดีๆก็ บอกกันได้นะครับ กับการขัดพิมพ์ทองเหลืองนะครับผม ผมก็ใช้ ตามที่ผม <laughs> คิดได้เนาะ เพื่อนๆมีคิด เทคนิคดีๆก็บอกกันได้นะครับขอบคุณ